เคยสงสัยกันไหมครับว่าธนบัตรหรือว่าเงินกระดาษที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับใครเป็นคนคิดค้นคนแรกเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นมาได้อย่างไรวันนี้ผมจะพามาหาคำตอบกันครับไปฟังกัน สำหรับใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการลงทุนทองคำนะครับในคลิปนั้นนะครับก็จะมีการพูดถึงการแลกเปลี่ยนในระบบ barter trade การแลกเปลี่ยนในระบบของเปลือกหอยต่างๆนะครับซึ่งคลิปนี้ผมมองว่าเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของธนบัตรหรือว่าเงินกระดาษมันก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูคลิปนั้นๆนะครับสามารถย้อนกลับไปดูด้านบนนี้ได้เลยนะครับแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้กันต่อนะครับส่วนคลิปนี้ครับจะเป็นเรื่องของเงินกระดาษหรือว่าธนบัตรนะครับแต่ก่อนที่ผมจะพามารู้จักกับธนบัตรหรือว่าเงินกระดาษนะครับขออนุญาตย้อนกลับไปเป็นวิวัฒนาการของเงินกันก่อน ก่อนหน้านั้นนะครับเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเหรียญครับมันเป็นเหรียญโลหะนะครับซึ่งเหรียญโลหะที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเนี่ยมีชื่อว่า Lydian Lion ครับเป็นเหรียญที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันจริงๆนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่หกร้อยปีก่อนคริสตกาลหรือเมื่อประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนหน้านี้ครับผมแอบบอกเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกันหน่อยนะครับคำว่าก่อนคริสตกาลก็คือเป็นช่วงระยะเวลาที่ก่อนพระเยซูคริสต์ประสูติครับซึ่งปีที่พระเยซูคริสต์ประสูติเนี่ยก็คือปีคศหนึ่งครับแต่ว่าเราจะไม่มีการเรียกว่าปีคศศูนย์นะครับซึ่งก่อนหน้าคศหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าก่อนคริสตกาลทั้งหมดเลยครับคนที่สร้าง Lydian Lion ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Alyettes ครับ Alyettes คือเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรลิเดียครับซึ่งอาณาจักรลิเดียก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรีกโบราณนั่นเองครับและถ้าเกิดเราลองมากางแผนที่โลกในปัจจุบันดูเนี่ยพบว่าอาณาจักรลิเดียก็คือเป็นส่วนหนึ่งของตะวันตกของประเทศตุรกีครับเหรียญนี้ครับถูกผลิตมาจากอิเล็กทรัมครับซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างทองกับเงินนะครับรูปร่างหน้าตาของเหรียญเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มีสิงโตที่กำลังคำรามอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าบางเหรียญอาจจะมีเหรียญเป็นรูปวัวก็ได้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องของธนบัตรหรือว่าเหรียญกระดาษกันบ้างนะครับหลังจากที่เราออกนอกเรื่องกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะในช่วงสมัยของราชวงศ์ฮั่นของจีนนะครับหรือว่าเมื่อประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดปีก่อนคริสตกาลนะครับมีหลักฐานพบว่ามีการใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับหรือว่า Promissory Note นะครับเพื่อเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าต่างๆกันระหว่างพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนี่แหละฮะ ซึ่งสาเหตุของการใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยก็คือเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับการที่เราจะแลกเปลี่ยนซื้อขายค้าขายกับใครนะครับเราต้องพกเหรียญหนักๆลกพกเหรียญโลหะเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากครับไม่ได้สะดวกเอาซะเลยนะครับและถ้าเกิดว่าใครรวยหน่อยเนี่ยต้องการซื้อของเยอะๆใหญ่ๆหน่อยเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นภาระในการแลกเปลี่ยนเลยก็ว่าได้นะครับตั๋วสัญญาใช้เงินครับมันก็เลยถูกเกิดขึ้นมาครับเพื่อเป็นการบันทึกเอาไว้ว่าเงินจำนวนเท่าไหร่ที่เราถูกฝากเอาไว้กับคนคนนั้นครับซึ่งรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นกระดาษเป็นสลิปนั่นแหละครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือสมมุติว่าผมเนี่ยฮะต้องการซื้อข้าวโพดหนึ่งตันใช่ไหมครับแบกเหรียญเยอะๆอย่างที่บอกครับแบกเหรียญเยอะๆไปคงไม่ไหวคงหนักเกินไปครับผมก็จะเอาตั๋วสัญญาใช้เงินนั่นแหละครับไปยื่นให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนนั้นที่เขามีข้าวโพดครับผมไม่เอาข้าวโพดเขามานะครับผมก็ยื่นสัญญาใช้เงินตัวนี้กลับไปให้เขาครับเมื่อไรก็ตามที่ผมมีเหรียญเงินเหรียญโลหะมากพอผมก็จะนำเหรียญนะครับกลับไปให้กับเขานะครับหลังจากนั้นผมก็จะเอาตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยกลับขึ้นมาที่ผมนะครับก็เป็นอันจบสิ้นธุรกรรมการซื้อขายในยุคสมัยนั้นนั่นเองนะครับพอเข้าสู่ช่วงของราชวงศ์ถังครับราชวงศ์ถังเนี่ยก็ถือว่าเป็นราชวงศ์ที่ผลิตถังขึ้นมาเยอะนะครับแฮ่ไม่ใช่นะฮะ เป็นยุคที่มีการผลิตเงินบินเกิดขึ้นมาครับ ซึ่งเงินบินเราเรียกกันว่า Flying Cash หรือว่า Flying Money นะครับ ซึ่งก็หมายถึงเงินที่ทำจากกระดาษเนี่ยแหละครับที่มันสามารถปลิวได้ง่ายนะครับ เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจีนนะครับเคยมีการผลิตเป็นเงินที่เป็นเหรียญนะครับ เรียกว่าเป็นเหรียญโลหะมาก่อนนั่นเองนะครับ มีการค้นพบหลักฐานที่สำคัญจากหนังสือที่ชื่อว่า New Book of ถังนะครับในปีคศแปดศูนย์สี่ครับพบว่าสาเหตุที่มีการใช้เงินบินนะครับก็เป็นเพราะว่าในช่วงปีคศแปดศูนย์ห้าถึงแปดสองศูนย์เนี่ยมีการขาดแคลนเงินโลหะหรือว่าเหรียญโลหะนะครับเป็นจำนวนมากทำให้เกิดอุปสรรคในการค้าขายภายในประเทศจีนครับแต่เงินบินนะครับก็ถูกจำกัดให้ใช้เฉพาะระหว่างพ่อค้าแม่ค้าที่ร่ำรวยกับทางการของจีนเท่านั้นนะครับยังไม่ได้อนุญาตให้ใช้ระหว่างบุคคลทั่วไปอย่างแพร่หลายครับจนกระทั่งเข้าสู่ยุคของราชวงศ์ซ่งครับราชวงศ์ซ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของธนบัตรหรือว่าเงินกระดาษที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับซึ่งสิ่งสิ่งนั้นเราเรียกกันว่า Jiaochao ครับหรือว่าใครมีวิธีการอ่านที่ถูกต้องจริงๆนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านถูกต้องขนาดนั้นนะครับมามาคอมเมนต์ sharing กันได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมขออนุญาตอ่านว่า Jiaochao กันก่อนแล้วกันนะครับ Jiaochao ครับเป็นเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนระหว่างผู้คนไปมากันอย่างแพร่หลายเหมือนทุกวันนี้เลยแหละครับแต่ว่ายังมีการจำกัดใช้พื้นที่ในการใช้งานกันอยู่นะครับซึ่งระยะเวลาในการใช้ครับคือไม่เกินสามปีหลังจากที่มีการผลิตธนบัตรตัวนี้ออกมาครับถึงแม้ว่าจะเริ่มมีการใช้ Jiaochao นะครับเหรียญโลหะที่ยังเคยใช้อยู่ก็ยังใช้ควบคู่กันไปด้วยนะครับยังไม่ได้มีการยกเลิกเหรียญโลหะก่อนหน้านี้แต่อย่างใดในช่วงห้าปีแรกของการใช้งานนะครับก็ยังไม่ได้มีมาตรฐานในการใช้งานเลยนะครับไม่ได้มีการจำกัดปริมาณเงินอะไรต่างๆนะครับคนที่ออกธนบัตรเนี่ยครับก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างๆซึ่งก็ออกมาทุกปีออกมาเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่งทางการจีนครับรู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้มันมันไม่ work แล้วนะทางการจีนนะครับก็เลยแต่งตั้งธุรกิจเอกชนมาทั้งหมดสิบหกแห่งเพื่อออกธนบัตรแล้วก็ทำธุรกรรมต่างๆครับซึ่งการออกธนบัตรได้นะครับก็ต้องมีเหรียญโลหะมาเป็นเงินสำรองมา back เอาไว้ด้านหลังเพื่อไม่ให้เกิดเงินเฟ้อแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดครับก็ยังเกิดเงินเฟ้อจนได้ครับเพราะว่ามีการพิมพ์ธนบัตรออกมาโดยที่ไม่ได้สนใจโดยที่ไม่ได้มีการ back เงินสำรองเอาไว้ด้านหลังครับแถมยังมีปัญหาเรื่องของการปลอมแปลงธนบัตรด้วยเช่นเดียวกันทำให้ทางการจีนครับเขาก็มีการใช้มาตรฐานในการผลิตธนบัตรออกมานะครับให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้นให้มันมีสีสันที่หลากหลายมีลวดลายต่างๆนะครับ นอกจากนั้นครับก็ยังมีการใช้วัสดุที่เรียกว่าเปลือกต้นสาครับแล้วก็ผสมผ้าไหมลงไปด้วยนะครับเพื่อให้เกิดการปลอมแปลงได้ยากขึ้นและหลายปีต่อมาหลังจากนั้นครับก็มีวิวัฒนาการในการใช้ธนบัตรออกมาถึง สองถึงสาม แบบด้วยกันและจนกระทั่งช่วงท้ายของราชวงศ์ซ่งครับก็ได้มีการใช้ธนบัตรที่ชื่อว่า Huizi ขึ้นมาหลังจากนั้นครับก็เข้าสู่ในยุคของราชวงศ์หยวนครับนำโดยกุ๊บไลข่านซึ่งถือว่าเป็นผู้นำของชาวมองโกครับ ในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นยุคที่ชาวมองโกนะครับเข้ามายึดครองประเทศจีนโดยในยุคนั้นครับก็มีการผลิตเงินกระดาษขึ้นมาเรียกว่าเชาครับเงินเชาครับยังมีการจำกัดพื้นที่ในการใช้งานและก็ระยะเวลาอยู่ด้วยเช่นกันซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกับในช่วงของราชวงศ์ซ่งแต่อย่างใดเลยแต่ว่าหลังจากนั้นหลายปีต่อมาครับก็มีการยกเลิกระยะเวลาในการใช้งานไปครับไม่ได้จำกัดระยะเวลาอีกต่อไปแล้วและในช่วงที่ราชวงศ์หยวนยึดครองอยู่เนี่ยครับก็มีพ่อค้าชาวเวนิสคนหนึ่งซึ่งก็เป็นนักเดินทางด้วยเนี่ยที่ชื่อว่ามาโคโปโลครับมาโคโปโลเนี่ยเขาก็เดินทางผ่านเส้นทางสายไหมหรือว่า Silk Road ครับซึ่งเส้นทางสายไหมเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางการค้าที่เก่าแก่อันนึงของโลกนะครับซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกเข้าด้วยกันซึ่งมาโคโปโลเนี่ยครับเขาก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าเข้าพบกับกุ๊บไลข่านในปีคศหนึ่งสองเจ็ดห้าครับและด้วยความรู้ความสามารถของมาโคโปโลเนี่ยครับเขาก็ได้ถูกแต่งตั้งจากกุ๊บไลข่านให้เป็นผู้ตรวจการของราชสำนักมองโกซึ่งระหว่างนั้นครับมาโคโปโลเขาก็ได้ศึกษาชีวิตศึกษาวัฒนธรรมของโลกตะวันออกอย่างมากมายครับเป็นระยะเวลาถึงสิบเจ็ดปีฮะซึ่งเรียกว่านานพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นครับเขาก็ตัดสินใจกลับสู่ยุโรปอีกครั้งเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าหมดยุคของกุ๊บไลข่านแล้วเนี่ยชีวิตของเขาจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนั่นเอง แน่นอนครับว่าการกลับมาของมาโคโปโลกลับสู่โลกของตะวันตกหรือว่าในโซนของยุโรปเนี่ยครับเขาก็มีการหยิบวัฒนธรรมการใช้เงินกระดาษการใช้ธนบัตรกลับมาด้วยเช่นกันครับและก็ธนาคารที่ผลิตเงินกระดาษแห่งแรกของยุโรปหรือเรียกได้ว่าเป็นแห่งแรกของโลกเนี่ยก็คือมีชื่อว่า Stockholm Banco ซึ่งเป็นธนาคารกลางแห่งแรกของสวีเดนครับในปีคศหนึ่งหกหกหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาการใช้เหรียญทองแดงที่ไม่ได้สะดวกในช่วงเวลานั้นๆครับซึ่งการผลิตเงินกระดาษนะครับก็คนก็ใช้คนก็ชอบนิยมกันมากนะเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านั้นนะเขาก็ต้องใช้รถม้าในการลากจูงเหรียญโลหะกันไปต่างๆพอถึงตอนนี้ครับมันก็สะดวกสบายมากขึ้นคนเขาก็เลิกใช้เหรียญโลหะกันแล้วก็หันมาใช้ตัวธนบัตรเนี่ยมากขึ้นจนกระทั่งธนบัตรเนี่ยครับมันผลิตไม่ทันทีนี้สวีเดนทำยังไงครับพอรู้ว่าเงินไม่พอใช้ธนบัตรไม่พอใช้สิ่งที่เขาแก้ไขก็คือเขาก็ผลิตเงินออกมาเยอะๆเลยครับผลิตผลิตผลิตออกมาแบบไม่จำกัดเลยแล้วการผลิตครั้งนี้ครับเขาก็ไม่ได้มี เงินสำรองหรือว่าเหรียญโลหะเนี่ย back เป็นทุนสำรองเอาไว้นะครับจนกระทั่งในปีคศหนึ่งหกหกสามเนี่ยปริมาณเงินในระบบก็พุ่งสูงขึ้นมากเลยแน่นอนครับว่านี่คือหายนะครับซึ่งเหมือนเป็นความชิบหายของชาวสวีเดนเลยก็ว่าได้ครับเป็นเพราะว่าเมื่อประชาชนครับเขานำเงินกระดาษเนี่ยมาที่ธนาคารครับแต่ธนาคารบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีแล้วอ่ะเราเราไม่เราไม่ได้ back เงินสำรองหรือว่าเหรียญโลหะเอาไว้เลยนะครับธนาคารเขาก็แทบจะปฏิเสธการทำธุรกรรมต่างๆทั้งหมดเลยครับจนกระทั่งรัฐบาลของสวีเดนเนี่ยครับเขาก็เข้ามาควบคุมกิจการธนาคารนี้ในปีคศหนึ่งหกหกเจ็ดครับหลังจากนั้นครับก็มีการเปลี่ยนชื่อธนาคารมาเป็น Sveriges Riksbank นะครับซึ่งถือว่าเป็นชื่อธนาคารกลางของสวีเดนที่ถูกใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของธนบัตรวิวัฒนาการต่างๆของเงินที่เกิดขึ้นที่ผมนำเล่าให้ฟังครับจนถึงทุกวันนี้ครับก็โลกของเราก็ได้มีวิวัฒนาการในการใช้เป็นเงินเหรียญดิจิตอลต่างๆนะครับรวมถึงพวกคริปโตเคอเรนซีต่างๆด้วยเราควรจะต้องเรียนรู้แล้วก็ติดตามวิวัฒนาการต่างๆของโลกที่เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจใครอยากติดตามนะครับก็สามารถกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo ในการผลิตชิ้นงานดีๆแบบนี้ต่อไปครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุนนะครับ